โอเคย้ย okay, yeah, anyway ้ําครับเกือบจะสำเร็จแล้วครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับอเต้นมาได้ได้งานเหมือนครับ เดีือวพาตัให้ไปหายใครนี่ครับโหใคยหายนี่สำร้องมานีเนาก็ไปหายไปเลยเนาะเ้มันเมื่อ้านยมันมันเด่นอดเต่เฮ้ยมันหน่อยก็แต่ นาปลามันอย่างน,น,นี้กลมวันนดได้เลยถูกเก็บไว้ปลาตัวหนานเลยยนะังจอมกับสายพาไปเพราะแบบนั่นนนนนขงข,งขง้าไว้นนครับตัวนี้ก็เอาคนพมครับเอาคนพมมานอนตัวครับวันนี้ครับ,รบก็มาตัวอีกันทํามาหาก,กินครับวันนี้ก็ได้่นนอมาครับน้อมใหม่มาครับมันนอไม่มาแกงครับกิน ก่อนดังไฟก็ไฟเกลือบัเจิบัติติดครับเพราะฝนตกครับวับนนี้ก็บรรยากาศดีครับฝนตกได้เย็นชุ่มชําดีครับก่อนหนึ่งจากหลายวันแล้วครับมันได้ตกครับมาวันนี้นโอ้จับบรรยากาศดีบรรยากาศดีครับวันนี้ครับฝน,บนตกชุ่มชําดีอ้บึุดไทยจะรับหมาะวันนี้รับหม้อเนาะเดินทางมาหิวเลยเนาะเหนือ่อยโดยเดนทางมาแต่เจ้ามันห้อนนะครับเนาะไปปอไปเอาตักน้ำมาฝนตกค่ำเหมือนกันวันน้เปี้ยวพมดอะ ฝนตกห้ามจอนจอนไปเอาน้ำครับน้ำหกน้ำบ่ออยู่ลุ่มหมดครับจ้ำหมดครับตอนนี้ก็เริ่มจะยุดแล้วครับฝนครับครับก่อนนี้ก่อแข็งนอครับก็คุดเอาแต่เจ้าเล้ครับสวัสดีครับวันนี้ก่อมากับเพื่อนครับก่อม้าทำมาหักินนี่ครับกลับมานอนตรงนี้ครับก่อตอนนี้ก่อได้ท้ำนอนนอนไม้ครับจะแข็งนอนไม้ครับ สวยนอนอยู่ครับแล้วก็โอ้ดีมาได้นนโอ้ีนผมครับเพื่อนกันครับในผมเลยรักครับก่ <c oughs> อนเดืนก็ขอขอบพ้นทุกท่านครับปี่กดติดตามลงนานมาตลอดครับก็ขอ,ขอทุกท่านง,นนงนมีแต่ความสุขความเจริญศาถนาสิ่งนี้ทีไรก็ขอสมมความสมความมุมม่งมั่นศาถนาครับวันนี้ก่มานอนนี่ครับมาพอนี้ฝนตกครับ ฝนตกตอนไปเอาน้ามครับมาน้ามาอาบเลยครับหน้ามดูนลครับก็อนฝนตกพอดีครับก่อวันนี้ก็ก่อไฟก่ออยากนำบาครับแต่ก็ติดอยู่ครับไปกินอยู่ครับก่อนในน้องไหม่เลยครับก่อแกงน้องใหม่ครับก่อแกงนองประมาณนี้ครับแต่ไฟมันปิดอยากครับเดี๋ยวก็หลุดับครับฝนมันตกดินมันเปียกครับใช้สองสามรอบละ ้องไว้สามหลอบคิดอยากครับจะได้กินก็นี่จะกินเนาะไปติดละเอเริ่มหนนละ ก็ได้นเนาะจุ่มกีไดไยน่นเนาะไปยี่ม่แก่เฮ้ยน่เนาะจะกินอยู่อินนี้แถวร้อยฝาละหน่บครับตัวนี้แก่งนอก็ได้ซุกเรืไอยเลยครับออถูกลรกคนเลยครับ บหันเนาะอเคอนี้อนี้ะเออเดี๋ยวเรียกเจ้ทีไว้จะพุ่นกันเลยเนาะจปเข้าก็ได้ของเนาะเออะเข้าก็ได้ว่าเจ้าทีเจ้าทั้งเข้าด้วยกันครับ กืดปนหน่อยครับรักทะเลตอนดังไฟ <c oughs> ได้ไงเราครับเออเด็กกกระดอกหนอเจะนนถีเจ้าทางเก่าฮึ้นเรียบร้อยแล้วหนอ Một danh tiếng danh tiếng môn cố gắng gọi điện hôn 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 ตอลงกนมัอยครงกันมัยครับเที่ยงกันเหาะนี่นี่นี่ยงหน่อยรับนบรรยากาศก็ใกล้จะมืดมืแล้วครับโอตอนนี้ก็ผฝนตกไปปยอยครับแต่ตกบเบออหนักมันเปรยเจ้าครับมัรเจ้าประมาณสัก ามมงกุวเนี่ยตกนักเลยครับตกตอนไปอาน้นามพอดีครับตอนนี้ก็ตกไปปลอยที่อากาศนีมากครับวันนี้ครับก็หลายๆวันเนี่ยมานอนนี่ก็รู้สึกว่าอากาศฮอนนะครับจากอากาศเย็นก็หลังเที่ยงคืนพอดีครับแต่วันนี้ก็รู้สึกว่าเย็นครับผลตกสุ่มจับครับตอนนี้ก็ยังตกปลอยอยู่ครับ คาดว่าคืนนี้คงจะตกนะครับครับตอนนี้ก็ผมกำลงังกลางเต้นครับก,ก,ก,ก็อนทุักทะเลอยู่พรสมควรครับเพราะว่าสถานที่บ่าใคายมัมไว้ครับหน่อยสถานที่มันแคบหน่อยครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ครับก็อยู่ในกระท่อมนี้ก็สบายมากครับก่กันฝนได้สบายมากครับ ครับตอนนี้ก็ฝนก็ก็ได้เริ่มยุดตกแล้วครับแต่ก็มีน้อยๆครับปดเป็ดปดเป็นิดน่อยครับก็รบ,บรรยากาศก็เริ่มจะมืดมืๆแล้วครับไปในกระท่อมก็ก็ได้จอเติมหลังคาเขาขึ้นมาครับก็เอาผ้าเอาผ้ากันฝนนีะครับกันฝนตออกมาครับต่อกชัวเขาครับ นอนสองคนก็นอนฝนกระถ่อมก็หูาซื้อไปมันคับแขบ,บก็เลยะเอาอเอาเปร์มานอนตั้งกลุ่มเลยครับก็เลยะเอาผ้ากันฝนมาขึงข้างทางนี้ครับกันฝนสาดครับครับตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกวาแล้วครับ คนนอกก็มินๆน,นะครับคนหนึ่งอยู่ในซุดนอกซุกกัน,น่ออยู่คนหนี่ยังไ่้นเต็นท์นี่ก็สบายหนอ <c oughs> คนอยู่้างนอกก็เย็นๆครับแต่บ่ดถึงขั้นหนาวครับออกไปกันหนาวอยู่อยู่ในอุ่นอุ่นหนออยู่ในอุ่นหนอ ฝนก็หยุดตกนะครับแต่จ,จะมีน้ำฝนข้างตีบนใบไม้นี่ก็ลงมาเปาะเป๊ะๆ,ๆวันนี้บรรยากาศเย็นสบายครับโมเสกกว่าจะง่วงๆแล้วครับครับเม็นก,กักของเส็จได้นอนพักคอนนะครับทาต่อรรองฝ้าก็โมเสกกว่าจะมีเมกอยูน่น,นะครับพอ พอเหน่อยจังบนก่อนมือหครับคงจะคงจะจกมดคื้นครับวันนี้วันนี้ครับแต่วันมันจกมันนักครับจกนักแต่จกเงาครับวันนี้ครับตอนนี้ก็ยึดยึดเป็นโซวข้างโว่เขาครับเปาะแปะกัเปะครับครับสำหรับพื้นนี่ก็คงจะขอตัวนอนกันครับขอพักกันพวกนี้เจ้าครับผมขอรตีสวัสด์ครับ ัะอุ่นเข้าครับพอเย็นเหลือแต่ว้าครับมาอุ่นเะครับสวัสดีตอนเช้าครับผมตอนนี้ก็อากาศสดชื่นดีครับหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ครับก็ใกล้จะเทวางใน,นของห้องเสือจะหนาวแลวครับอากาศจะหนาวพอควรครับ เลถึงบาดถึงขั้นหนาวนะครับขออากาศเย็นด้วยนี่ก็รับสบายสบายครับตอนนี้ก็ได้เทบผ้าใบาผ้าอย่างเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็คงจะได้กลับบ้านกันแล้วครับ ก่อนเจ้านี่ก็ซื้อหว่านล้มล้ม่วยมากแล้วครับผมขอผลจากโต๊ะก่ครับก่อนโต๊ะก่อนไปยังครับมี้ายางตุ่มครับก่อนสองคนนี้ของจะได้กลับบ้านนะครับไปคงจะได้ไปกินข้าวในตบ้านมาแล้วครับก่อนเดี๋ยวก่อนจะแวะหาของปลาไปเรื่อยๆครับครับการสำรวจที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับจุดก็ติดตามจุดมันพอจุดโยกพับขอขอไว้ฟ้อนที่เป็นหน่อยที่ทุกท่าน ยงมีแต่ความสุขขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประก,การครับบ่บ่เดินทางไปที่ไต้ที่เหนือจะได้กอขอให้เที่ยวขาดจากปลอดภัยจากอันตรายละละทั้งปวงครับขอให้เที่ยวขาดทุกเส้นทางครับสําหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ